ในช่วงหน้าฝนนี้
เผื่อว่าจะได้ช่วยในเรื่องของภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ที่จังหวัดอุตรดิตถ์เองนะคะ ทางด้านของเจ้าหน้าที่ทหารจิตอาสาภัยพิบัติกองพันทหารมาที่เจ็ดก็ลงพื้นที่พร้อมกับอุปกรณ์ไปสำรวจระดับน้ำแล้วก็ไปฉีดล้างทำความสะอาดบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่าในครั้งนี้ค่ะ กองร้อยบรรเทาสาธารณภัย ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย ทหารจิตอาสาภัยพิบัติกองพันทหารมาที่ เจ็ด กรมทหารมาที่ สอง ลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบสะพานที่กำลังก่อสร้างนะคะ บริเวณพื้นที่บ้านม่วงเจ็ดต้น เพื่อตรวจสอบระดับน้ำจากการสำรวจเอง เจ้าหน้าที่บอกว่าไปสำรวจแล้วมวลน้ำเนี่ยถึงแม้ตอนนี้จะลดระดับลงไปแล้วนะคะ ทางเบี่ยงสะพานเนี่ยที่กำลังก่อสร้างไม่ได้รับความเสียหาย ประชาชนสามารถใช้เส้นทางกันได้ตามปกติ จากนั้นเองเจ้าหน้าที่ก็นำอุปกรณ์เข้าไปช่วยเหลือค่ะ ในพื้นที่บ้านกกต้องที่อำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์เร่งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เจอกับน้ำป่าไหลหลากเนี่ยนะคะ ก็เข้าให้ความช่วยเหลือไปฉีดล้างดินโคลนทำความสะอาดเส้นทางถนน บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่โดนน้ำป่าแล้วก็ดินโคลนไหลเข้าไปในบ้านจำนวนทั้งสิ้นเจ็ดหลังคาเรือนด้วยกันค่ะ
จะเห็นได้ว่าในการเข้าไปให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ทหารจิตอาสานะคะก็ได้ลงพื้นที่ลุยน้ำลุยโคลนค่ะในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่บ้านปากห้วยแคหมู่ที่ห้าตำบลเด่นเหล็กอำเภอน้ำปาดโดยได้นำอาหารน้ำดื่มนะคะไปส่งมอบให้กับประชาชนผู้ประสบภัยพร้อมทั้งช่วยเหลือผู้ป่วยผู้สูงอายุในการเดินทางไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็เร่งขนย้ายสิ่งของยานพาหนะของผู้ประสบภัยไปไว้ในที่สูงและปลอดภัยสำหรับสถานการณ์ก็ยังคงมีการประกาศเตือนเฝ้าระวังฝนตกอย่างต่อเนื่องค่ะโดยในพื้นที่ยังคงตกอยู่เป็นระยะส่วนปริมาณน้ำลดระดับลงกว่าร้อยละหกสิบแล้วนะคะ